สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ อย่ามัวแต่ชักช้าสามปัญหาลิเวอร์พูลต้องรีบแก้ก่อนเปิดซีซั่น เปิดการบ้านสามข้อของหงแดง เซ็นสัญญากับประกันหลังคนใหม่เอาไงดีกับแอนโทนีกอร์ดอนเปิดสามการบ้านสามข้อของลิเวอร์พูลที่ควรต้องรีบทำก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเปิดฉากขึ้นในช่วงกลางเดือนหน้า ลิเวอร์พูลนะครับกลายเป็นทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกที่ยังไม่ขยับเสริมทัพในช่วงเปิดตลาดนักเตะซัมเมอร์ แม้ใกล้เปิดฉากในฤดูกาล สองพันสิบสี่ถึงสิบห้า แล้วก็ตามโดยหงแดงจะประเดิมซีซั่นด้วยการออกไปเยือนอิปสวิชทาวน์ทีมน้องใหม่ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ เวลานี้อาร์เนอ สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ชาวฮอลแลนด์พาทีมไปทัวร์อเมริกาโดยยังเหลือโปรแกรมอุ่นเครื่องสองนัดที่อเมริกาพบกับอาร์เซนอลในเช้าวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง สิงหาคมก่อนปิดท้ายดวลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้าวันอาทิตย์ที่ สี่ สิงหาคมตามเวลาประเทศไทยซึ่งแน่นอนสล็อตมีปัญหา ให้ต้องจัดการอีกเยอะและนี่คือสามข้อที่เขาควรต้องรีบแก้โดยด่วนนะฮะ หนึ่ง คว้าเซนเตอร์แบ็กใหม่ ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวนักเตะรายรายในช่วงสัปดาห์นี้โดยส่วนใหญ่จะเป็นเซนเตอร์แบ็กหลังเจอมาติปอำลาถิ่นแอนฟิลด์ไปแล้วเวลานี้เซนเตอร์แบ็กตัวหลักของหงแดงคือเวอร์จิลฟานไดค์และอิบราฮิมาโกนาเต้ขณะที่จาเรลคอนซ่าก็พร้อมสอดแทรกหลังทำงานได้ดีในฤดูกาลที่แล้วส่วนโจโกเมสก็พร้อมรับจบทุกตำแหน่งในแดนหลังอย่างไรก็ตามฟันไดอายุ สามสิบสาม ปีแล้วขณะที่โกนาเต้ก็เจ็บบ่อยทำให้ลิเวอร์พูลรีบเดินหน้าดึงประกันหลังคนใหม่มาร่วมทีมให้โดยเร็วที่สุด สอง เอาไงแน่แอนโทนีกอร์ดอนย้อนกลับไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา มีข่าวว่าลิเวอร์พูลกับแอนโทนีกอร์ดอนปีกทีมชาติอังกฤษของนิวคาสเซิล ออกมาซึ่งสร้างความฮือฮาอย่างมากนิวคาสเซิลมีปัญหาทางด้านการเงินเลยเสนอขายกอร์ดอนหนึ่งร้อยล้านปอนด์ประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านบาทแต่ลิเวอร์พูลปฏิเสธเลยลดเหลือ แปดสิบ ล้านปอนด์ประมาณ สามพันหกร้อยแปดสิบ ล้านบาทแต่ขอเอาจาเรลคอนซ่าไปด้วยส่งผลให้หงแดงบอกปัดไปอีกอย่างไม่ใหญ่ดี อย่างไรก็ตามยังมีข่าวมาเรื่อยๆว่าลิเวอร์พูลยังสนใจกอร์ดอนอยู่ทำให้สโมสร ควรที่จะต้องรีบตัดสินใจให้ชัดเจนว่าจะเอาอย่างไงดีกับนักเตะรายนี้ สาม ต่อสัญญาสามสตาร์ดังเรื่องสำคัญอีกอย่างของลิเวอร์พูลนะฮะก็คือการจับนักเตะคนสำคัญต่อสัญญาชุดใหม่หลังโมซาลาห์เวอร์จิลฟานไดค์และเทนต์อเล็กซานเดอร์โนเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นโดยทั้งสามคนนี้มีอนาคตที่ไม่แน่นอนว่าจะอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปหรือไม่ดังนั้นการรีบจับต่อสัญญาชุดใหม่ก็จะทำให้สถานการณ์ภายในทีมนั้นเป็นไปได้ด้วยดีก่อนเริ่มต้นซีซั่นใหม่นะครับ มันก็แมนคือเพิ่นเบาตัวละครับพ่อแม่พี่น้อง ด่วนแมนซิตี้ โดนแล้วเรือใบยอมรับทำผิดกฎพรีเมียร์ลีก ถึง ยี่สิบสอง ครั้ง แถลงการยอมรับผิดแมนซิตี้แถลงการยอมรับผิดกฎของพรีเมียร์ลีกรวมแล้ว ยี่สิบสอง ครั้งภายในระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาพร้อมยินดีควักกระเป๋าจ่ายค่าปรับ แมนซิตี้นะครับแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่ในระหว่างการรอรับฟังการตัดสินหลังถูกพรีเมียร์ลีกตั้งข้อหาทำผิดกฎใช้จ่ายเงิน หนึ่งร้อยสิบห้า คดีโดยลูกทีมลูกหนังแห่งเอติฮัดสเตเดียมปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ต่อกรณีดังกล่าวนะครับกูรูทางด้านการเงินตลอดจนร้านรับพนันได้ตั้งอัตราต่อรองโดยเชื่อว่าเรือใบสีฟ้าจะถูกตัดสินว่ามีความผิดอย่างแน่นอนโดยบทลงโทษอาจจะถูกประกาศออกมาก่อนจบซีซั่นหน้า ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า แต่ยังไม่แน่ชัดว่าจะรุนแรงขนาดไหนระหว่างการปรับเงินก้อนโตการหักแต้มหรือการริบแชมป์หรือแม้แต่กระทั่งโดนปรับตกชั้นกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมพรีเมียร์ลีกประกาศว่าแมนซิตี้นะครับมีความผิด ยี่สิบสอง ครั้งในระยะเวลา สอง ซีซั่นที่ผ่านมาก็หาลงสนามทั้งในช่วงเริ่มเกมและช่วงออกสตาร์ทครึ่งหลังล่าช้าเกินกว่า สิบห้า นาทีพรีเมียร์ลีกและแมนซิตี้เห็นพ้องต้องกันโดยสโมสรยอมรับว่าละเมิดกฎข้อ แอล สามสิบสาม ที่เกี่ยวเนื่องกับการคิกออฟและการเล่นในครึ่งหลังพรีเมียร์ลีกแถลงการการละเมิดกฎเกิดขึ้นกับเกมพรีเมียร์ลีกระหว่างซีซั่น สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม และซีซั่น สองพันสิบสามถึงสองพันสิบสี่ กฎกำหนดเอาไว้เพื่อให้การแข่งขันทั้งช่วงคิกออฟและเริ่มครึ่งหลังมีมาตรฐานของความเป็นมืออาชีพสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับแฟนบอลและสโมสรที่เกี่ยวข้องและเพื่อทำให้การถ่ายทอดสด สามร้อยแปดสิบ นัดทั่วโลกเป็นไปตามเวลาที่กำหนดเอาไว้ ทางด้านแมนซิตี้ถูกปรับเงิน สองจุดศูนย์เก้า ล้านปอนด์ราว เก้าสิบแปดจุดสอง ล้านบาทจากความผิดดังกล่าว ระบุว่าสโมสรขอโทษและย้ำเตือนให้นักเตะและทีมงานผู้จัดการทีมรับผิดชอบให้มากขึ้นกว่านี้นะฮะโอ้ยบอกปอบมึงเอ้ยกูนึกว่ามึงตัดสินคดีเงินหาขวบมึงเอ้ยโมแมนได้ครับพ่อแม่พี่น้อง ตัดสินคดีความผิดเรื่องคิกออฟล่าช้าแล้วครับโอ้ยกูเลยย่อมมึงอีหลี ด่วนเจอร์เก้นคล็อปตอบแล้วนะฮะหลังมีข่าวคุมทีมชาติอังกฤษเจอร์เก้นคล็อปของพวกเรานะครับหลังจากประกาศอำลาลิเวอร์พูลไปแบบช็อกโลกเจอร์เก้นคล็อปก็ตกเป็นข่าวการย้ายไปคุมทีมต่างๆทั่วโลกนะฮะไม่เว้นแต่ละวันแต่ก็มีข่าวลือที่ทำให้แฟนบอลต้องตาลุกวาวไม่น้อยนั่นก็คือการไปรับงานตำแหน่งเจ้านายใหญ่ของทีมชาติอังกฤษแทนที่การ์เรต เซาเกตซึ่งประกาศอำลาทีมไปเมื่อจบศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ แต่ล่าสุดนะครับดิดนอนวันเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าเขาไม่เคยคิดที่ไปคุมทีมชาติอังกฤษเลยสักนิด มันไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มีอะไรเลยไม่ว่าทั้งงานสโมสรหรือนามทีมชาติทีมชาติอังกฤษน่ะเหรอไม่มันไม่น่าจะเป็นการเสียหน้าครั้งใหญ่เลยนะถ้าผมทำแบบนั้นผมจะกลับไปทำงานอีกครั้งแน่นอนผมยังไม่แก่พอที่จะไปตีปาเดลเทนนิสหรือนั่งเลี้ยงหลานอยู่บ้านหรอกนะแต่ผมจะทำงานโค้ชอีกครั้งไหมผมคงตอบว่าไม่ในตอนนี้นะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในอนาคตขณะนี้แต่ตอนนี้ผมยังไม่คิดถึงอะไรทั้งนั้น ทีมชาติอังกฤษและเยอรมันจะมีประวัติศาสตร์ฟุตบอลที่ไม่กินเส้นกันสักเท่าไหร่แต่แน่นอนว่าหากแฟนบอลอังกฤษได้เจอเจอร์เก้นคล็อปเข้ามาเป็นแม่ทัพคนใหม่พวกเขาคงจะดีใจไม่น้อยเลยทีเดียวนอกจากเจอร์เก้นคล็อปจะทำทีมฟุตบอลได้แกร่งทั่วแผ่นเขายังเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีและมีบุคลิกภาพอันเป็นที่รักของคนรอบตัวรวมถึงเหล่านักเตะอีกด้วยน่าเสียดายที่เราจะไม่ได้เห็นเขาไปยืนคุมข้างสนามทีมสิงโตคำรามอังกฤษในเร็วๆนี้แน่ ภารกิจตามหาผู้สืบทอดตำแหน่งทีมชาติอังกฤษ โดยณตอนนี้ก็ยังคงต้องตามหาต่อไปโดยขณะนี้หากจะเอาตามประเพณีที่ เอฟ เอ ชอบแต่งตั้งโค้ชชาวบริติชเข้ามาคุมเหงียน แคนดิเดตน่าสนใจก็มีเอ็ดดี้ฮาวเกรแฮมพอตเตอร์เคเลนแมคเคนนาหรือแม้แต่ตั้งลีคาสลีย์คนบ้านใกล้เรือนเคียงถ้าหากหลุดไปจากทีมนี้นะฮะก็มีมาริชิโอโปวิชิโนและเป๊ปกัวร์ดิโอลา ถือว่าเป็นชื่อที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบสามของวันที่หนึ่งสิงหาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't.